ไป
นั่นแก้สายด้วย มันนำเราแล้วนะ มันแก้สายตั้งนาน <laughs> นำเราแล้วนะ กี่ตัวแล้วบอย 7
สายก็ยัง5ตัวอยู่ เอาเลยตีวะ ตัวใหญ่ด้วย ไอโลอีกแล้ว จะหลุดวะไม่หลุดหรอ
ติดลิ้น คิปเปอร์
ตัวใหญ่ครับ โลกว่าครับตัวนี้ แป๊บนึงนะครับ ติดลิ้นไม่หลุดอ่ะ นี่ครับ น่าจะราวๆโลนิดๆโล1โล2ครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่ครับ เวลาที่กัดไม่โดนนะครับเราก็อย่าเพิ่งเก็บสายเทคนิคเดิมๆครับ Hunter br ครับ ใบสปินดัดองศานะครับเคาะกันเสียงดังแต๊ดแต๊ดมา เรียกร้องความสนใจปลาได้ดีนะครับ เยี่ยมเลยครับ ไปโลอยู่มั้ง ไปโลอยู่มั้ง โอ้โห ไม่ถึงโล เอ้ย ไซส์ดีครับตัวนี้ Hunter BR ครับ อย่าดิ้นเดี๋ยวก็ปล่อย นี่ครับ เสียงสปินน่าจะได้ยินมาดังแต่ไกลเลยครับเมื่อกี้โอ้ยลิ้นพันกัน <laughs> หนาว นี่ครับ ใบสปินดัดองศาเคาะกันกิ้ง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  ปลาซัดตูมไม่เหลือครับ Hunter BR แล้วไอ้ตัวนั้นก็อ๋ออยู่ในนี้ด้วยใช่ไหม ช็อตอะ
ไหน
ไอตัวเมื่อกี้มีช็อตด้วยนะแต้มสี่เลย
ใช่ใช่
ดีนะวัดทันครับตัวนี้วัดสวนเลยครับ Hunter BR อีกแล้วกินรัวๆกันเลยทีเดียว ใบสปินดัดองศาเคาะกันนะครับโอ้ยเฮีย ใส่เข้าตา Hunter BR ครับผม วันนี้เดินลุยน้ำตีครับ พายุก็เข้าเลยครับวันนี้เราอยู่กันที่ภาคใต้นะครับพายุปลาบึก เรามาตีปลาช่อนครับเราไม่ได้มาหาปลาบึก Hunter BR ครับใบสปินแซดเรียกปลาครับ ใบดัดองศาถ่ายรูปครับ